สวัสดีครับ พบกับ Agaligo DIY กันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาแพ็คแบตเตอรี่นะครับ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ก้อนสี่เหลี่ยม ความจุเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้ซื้อมาสี่ก้อน เขาบอกว่าแกะมาจากรถไฟฟ้านะครับ ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท เดี๋ยวเราลองมาวัดแรงดันดูนะครับ ว่าได้ที่กี่โวลต์ นะฮะ ตัวแรก สามจุดห้าศูนย์ นะครับ สามจุดสี่หก สามจุดสี่ห้า ครับ สามจุดสี่หนึ่ง นะฮะ จะเห็นว่าโวลต์ไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปรับ balance นะครับ เซลล์ทั้งสี่ก้อนนะครับ ให้ลงมาเท่ากันนะครับ แต่ก่อนที่จะปรับเนี่ย ผมจะต้องเอาไฟดึงไฟ จากสี่ก้อนนี้ไปใช้งานก่อนนะครับ ไปใช้งานให้เหลือโวลต์ต่ำแล้วเดี๋ยว เรามาดึงไฟทีละเซลล์นะครับ ทีละเซลล์ ให้ลงให้เหลือค่าที่เท่ากัน และจะทำการ balance เพื่อที่จะ ให้ใช้งานได้ ยาวนานนะครับ ทีนี้ผมก็สั่งซื้อตัว บี เอ็ม เอส มาตัวหนึ่งนะครับ สำหรับลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ตัวนี้ สี่ เอส สิบสอง โวลต์นะครับ รับกระแส discharge ที่ สี่สิบห้า แอมป์ ชาร์จที่ สี่สิบห้า นะครับ ทั้งใช้ทั้งชาร์จนะครับ เท่ากันที่ สี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้มันอาจจะต่ำกว่านะครับ อาจจะไม่ถึง สี่สิบห้า แอมป์ แต่ว่าเราเผื่อกระแส peak นะครับ มันรองรับได้ถึง สี่สิบห้า นะครับ ถ้าซื้อก็ให้มันเผื่อเผื่อเหลือไว้ดีกว่านะครับ ดีกว่าขาด นะฮะ ส่วนเส้นนี้เป็นตัวจับ balance นะครับ ของเซลล์แต่ละเซลล์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เข้าหัวอุปกรณ์นะครับ กับหางปลาที่เป็น ตัวนี้นะครับ ก็จะมาเข้า แล้วก็ระหว่างเซลล์เนี่ยก็จะมีตัวเหล็กกลูนะครับ ครับ เราก็มาต่อ ให้ได้เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ มาดูการทำกัน ผมจะทำการ บัดกรีสายนะครับ บัดกรีสายโดยการ ขูดนะครับ ตรงนี้ให้ ให้ถึงเนื้อนะครับ เพราะว่าไม่งั้นจะบัดกรีไม่ติดนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่าทองแดงขึ้นมาแล้วนะครับ ทำกับทุกอันนะครับ เพื่อให้บัดกรีได้ง่ายนะครับ ผมจะทำการแต้มฟลักนะครับ ไปตรงทองแดงนะครับ เนี่ยฮะ มันจะตะกั่วมันจะติดนะครับ ทีนี้เราก็เอาความร้อนนะครับ ลงไปยังตัวเหล็กนี้นะครับ ที่เป็นทองแดงนะฮะ นะครับ ก็บัดกรี ติดเรียบร้อยแล้ว นะฮะ ทั้งหัวเส้นเล็กนะครับที่ ที่เป็นสาย balance และก็สาย สายชาร์จนะครับ อันนี้ใช้การบัดกรีนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ อันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการ ทำแบตให้เป็น ต่อเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ บวกลบ อ่า อันนี้ก็จะเป็นบวกลบ เพื่ออนุกรมให้ได้ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้เนี่ย body มันจะเป็น เหมือนอลูมิเนียมนะครับ body ไม่ควรจะสัมผัสกันนะครับ อันนั้นเขาเลยก็เลยมีท่อหด แนบมาด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการช็อตนะครับ แต่เห็นว่ามีบางอันมันจะล้ำๆอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวเราค่อย มาซีลตรงกลางนะครับ ไม่ให้มันแตกกัน แต่อันนี้ ผมจะใช้ ต่อ บี เอ็ม เอส ทั้งหมดเข้าไปเพื่อที่จะทำ balance ชาร์จก่อนนะครับ ก็ลดไฟลงมาให้จนหมดนะครับ และเดี๋ยวเราไปปรับค่า balance ให้มันใกล้เคียงกันอีกทีหนึ่ง ผมจะเอารูปมาให้ดูนะครับ ในรูปนี้ก็คือการต่อ บี เอ็ม เอส นะครับ เข้ากับแบตเตอรี่ เซลล์หนึ่ง เซลล์สอง เซลล์สาม นะครับ แล้วก็เซลล์สี่นะครับ ต่อออกมาเป็น Common Port ก็คือ ใช้สายชาร์จสาย ใช้นะฮะ เส้นเดียวกัน นะครับ เราต้องต่อตามนี้ ที่เซลล์หนึ่งนะครับ อันนี้คือลบนะครับ ลบ เราก็ใช้ เส้นลบนะครับ อันต่อไปนะครับ จะไปอยู่ที่ขั้วบวกนะครับ นี่นะครับ นี่คือเซลล์สอง เราจะไปอยู่ที่ขั้วบวก อันนี้คือขั้วบวกนะครับ แยกห่างกันหน่อยเผื่อช็อตนะครับ สี่ก็ไปแตะที่ขั้วบวกนะครับ นี่คือขั้วบวก นะฮะ อันสุดท้ายนะครับ ก็ไปขั้วบวกนะครับ อันนี้ก็เสร็จในส่วนของ สาย balance นะครับ ทีนี้ตัว บี เอ็ม เอส นะครับ บี เอ็ม เอส ตัว B ลบนะครับ แล้วก็ P นะครับ B ลบก็จะไปต่อขั้วลบของเซลล์หนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ นะฮะ อันนี้ B ลบ B ลบต่อลบนะครับ P ลบนะครับ ตัวนี้ P นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขั้วลบนะครับ ตัวบวกก็จะใช้จากนี้ ตัวลบใช้จากนี้นะครับ ทีนี้เราก็เริ่ม มาดูนะครับ การต่อนะครับ โอเค เสร็จแล้ว โอเคนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามันเป็นช่องว่างนะครับ ผมจะไม่ให้มันสัมผัสกันนะครับ ตอนเชื่อม ท่านไม่เห็นนะครับ เมื่อกี้โทษที ผมก็จับ balance นะครับ มาเสียบเข้าซ็อกเก็ตของมันนะครับ อ่ะ มาวัดไฟกัน เราจะใช้ลบ ground ร่วมกันนะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ เป็นลบ นี่คือไฟนี้ได้ครับ สิบสามจุดแปด ศูนย์ นะครับ นะฮะ เห็นหรือเปล่า นี่นะครับ สิบสามจุดแปดศูนย์ โวลต์นะครับ ทีนี้ ก่อนที่จะทำการติดตั้งเพื่อใช้งานจริงนะครับ ผมจะต้องทำการ balance เซลล์ทั้งสี่เซลล์เนี่ยก่อน โดยใช้ balance โดยวิธีการลด กระแสลงมานะครับให้จ่ายไฟจนหมดนะครับ แล้วผมมาปรับโวลต์ให้ใกล้เคียงกันนะครับ ทั้งสี่ก้อน นะครับ พอโวลต์ใกล้เคียงกันผมจึงจะประกอบ อีกทีหนึ่ง แล้วก็ นำไปชาร์จอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้กระแสทั้งหมดเนี่ยเท่าเท่าใกล้เคียงกันมากที่สุด หรือว่าให้เท่ากันทั้งสี่ก้อนเลย แล้วนำไปใช้มันระยะยาวมันจะใช้งานได้ดีนะครับ ไม่มีปัญหาว่าก้อนใดก้อนหนึ่ง จ่ายโหลดไม่เท่ากันนะฮะอ่าก็เสร็จแล้วนะครับ การประกอบแบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับแบบสี่เหลี่ยม โดยเข้ากับมีตัว บี เอ็ม เอส เป็นตัว ควบคุมนะครับ ระบบ ในการ จ่ายไฟในแต่ละก้อนนะครับ ก็ เปิดไดอะแกรมนะครับ แล้วก็ต่อนะครับ ตอนนี้มันเป็นแค่ การเซตเพื่อที่จะ ดึงไฟออกไปใช้นะครับ ให้ บี เอ็ม เอส ตัด นะฮะ ไฟเหลือต่ำ แล้วทีเนี้ยเรามาไล่เช็คไฟแต่ละก้อน แล้วก็เรามาทำ balance กันอีกรอบหนึ่ง ถึงจะถือว่าสำเร็จจริงๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่สำเร็จ อันนี้คือมาไล่กระแสไฟดึงกระแสไฟออกก่อน วิธีการดึงจะใช้อุปกรณ์นะครับ มาดึงกระแส ออกไป อาจจะจ่ายพลังงานให้ ให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่า อินเวอร์เตอร์นะครับ เพื่อไปใช้งานแล้วก็ดึงกระแสออกไปนะครับ เพื่อให้ไฟมันหมดนะครับ แล้วก็ให้ บี เอ็ม เอส มันตัดการทำงาน สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ